มามามา มาเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยมากินตำบักหุ่งใส่บักกอก กับต้มหอยจ้า ตำบักหุ่งใส่บักกอกกับต้มหอยเด้อจ้าเด้อโอ้ยแซ่บเป็นตะนายใส่ปลาแดกบ้านนัวๆ บ่ต้องเห็นหน้าแล้วเนาะจ้าเนาะเห็นแต่มือกินเนาะจ้าเนาะกับเสียงเว้าเนาะ เอา กินข้าวแลงจ้ามา ต้มหอยต้มหอยกับตำบักหุ่งใส่บักกอกนัวๆ โอ้ยหอยเกิดมีแต่ตัวอ้วนๆไข่ๆพี่น้องเอ้ย นี่ ลองกินเบิ่งก่อนจ้ะ ลองกินเบิ่งก่อน โอ้หอยมันขางขึ้นหรือขางแรมมันคืออ้วนเลยวะ โอ้ยบักอย่างอ้วนเลยพี่น้องเอ้ย ไข่ไข่ไข่บอกหอยไข่บอกหอยไข่จ้ะ อืมชดตำบักหุ่งใส่บัง ตำบักหุ่งกับบักหุ่งเฮิมเลยจ้ะ บักหุ่งเฮิมใส่บักกอกแซ่บหลาย อืม อำลำอำลำ แซ่บแซ่บแซ่บ อันนี้แกงเห็ดด้วยจ้ะ แกงเห็ดแกงเห็ด
หนู เอาขวดน้ำกับแก้วมาให้แม่หน่อย
หอยจูบตัวใหญ่ๆจ้ะ ตู้ถาจัดอาหารโลคอดอีกแล้วจ้ามื้อนี้ โอ้ยหอยอ้วนครับอ้วนเนี่ยโอ้ยขันแกงที่แซ่บเนาะจ้ะเนาะมึงเนี่ยตัวหอยไหม โอ้ยตัวใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ๆอ้วนๆจ้ะ บาดนี้ก็เอามา ส่วนตำบักหุ่งใส่เนาะจ้ะเนาะ ป๊าดโธ่เป็นตาแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ว่าสดสดน้ำกัน บักคำใหญ่ๆ
ได้ยินไหมแม่บอกเอาน้ำมา
อืม กินน้ำกันกินน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง หอยอ้วน หอยตัวอ้วนอ้วนจ้ะ <coughs> หอยอ้วนดีขนาด เอาสด ตอนนี้ในบกกอกแล้วจ้ะเด้อ จะไปหลงสดหรอ <laughs> อืมจับ ตั้งแต่เฮ็ดคลิป ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่เป็นร้อยๆคลิปกับห้องก็ตำบักหุ่งกับหอยนี่แหละจ้ะห้องก็เฮ็ดคลิปเดียวนี่แหละจ้ะ
หนูเอาขวดน้ำมาทางนี้เลย ขวดน้ำแก้วมา ป้าจะ
หอยตัวใหญ่ๆเป่งๆอ้วนๆ อืมกินง่ายครับ
เอานั้นมาให้แม่หน่อย ลูกบนน่ะที่มันสุกๆ
ไหนเนี่ยมันดูยังไงว่าแบบ
นิ่มๆเออนั่นแหละลูกเล็กน่ะเออ ลูกเล็กนะ เออ
ไหนจะให้ไส้มัน
ยังไม่นิ่มเท่าไห
เอาหมดหรือยัง อืมไส้มันหอมลำดี
อืม กินกับเขาวเลย น้อยหนา
ปอกเปลือกมันให้ลูกกินออกให้ลูกกินเลย
มามาลองดูแบงค์
กินกินจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงน้อยหน่า เกิดเกิดมาหนูยังไม่เคยกินเลยนะ
หวาน ก็บ้านใบบ้านไหนถึง
หวานไหม
ไม่เพี้ยไปไหน
จ้ะตัวใหญ่ๆจ้ะ โอ้หอยอ้วนครับ
เอาโทรศัพท์แม่ไปไหนแบงค์
ตัวใหญ่จ้ะตัวใหญ่ใหญ่
แม่
หอยสะอาดดีจ้ะ
ฮะ หาโทรศัพท์ให้แม่ก่อนที่อยู่ไหน
ยังเหลือหลายจ้ะกินบ่เบิดดอกจ้ะอิ่มแล้ว อันนี้ก็สิเอิ้นหมู่เพิ่นมากินซอยจ้ะ <laughs> เอิ้นพี่น้องมากินซอย อืม สัตว์ก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ อาหารโลกฮอตเก็บไว้ได้จ้ะ เอาล่ะขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปตู้ถาพาแซ่บทุกๆคนนะจ้ะเด้อสุดท้ายนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับกด ซับสไครบ์ ได้เด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้า สวัสดีมีความสุขขอให้รวยๆเฮงๆสุขทุกคนนะจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณงามๆจ้า